วันนี้มื้อกลางวันนะครับ อยู่ที่ Coffee Bus อีกแล้วนะครับ ก็เป็นอาหารไทยนะครับ อาหารไทยวันนี้ก็ประกอบไปด้วยนะครับยำวุ้นเส้นนะครับยำวุ้นเส้นนะครับ แล้วก็ผัดผงกะหรี่ทะเลรวมนะครับยำวุ้นเส้นนะครับ ผัดผงกะหรี่แล้วก็ผัดเห็ดสามอย่างนะครับ ก็วันนี้ผมว่าอาหารกลางวันที่นี่ราคาไม่สูงเกินไป แล้วก็รสชาติใช้ได้เลยนะครับสำหรับคนที่หาที่ทานอาหารกลางวันในอากาศเย็นๆนะครับ บรรยากาศเย็นมากนะครับที่นี่นะครับ เปิดแอร์เย็นมากนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ให้สำหรับเด็กด้วยนะครับ ชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะร้านนี้เพราะราคาไม่ค่อยสูงนะครับ ก็ที่ Coffee Bus นะฮะตลาดมีโชคนะครับ จังหวัดเชียงใหม่อาอยู่บนถนนเส้นสันทรายแม่โจ้นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเวลาเข้ามาเนี่ยเข้ามาข้างในสุดโครงการเลยก็จะเห็นร้าน Coffee Bus นะครับร้าน Coffee Bus จะอยู่ด้านในขวามือ ซึ่งอยู่ติดกับอาคารโรงจอดรถนะครับ ซึ่งจอดรถได้เป็นร้อยๆคันเลยครับ เพราะฉะนั้นท่านไหนที่มาเชียงใหม่นะครับ มาเที่ยวมาทานอาหารหรือคนเชียงใหม่ที่อยู่ละแวกนี้ก็สามารถมาทานอาหารได้นะครับ รับรองไม่ผิดหวังที่นี่นะครับ นอกจากมีอาหารแล้วก็ยังมีกาแฟและเครื่องดื่มอีกจำนวนมากมายเลยนะครับหลายๆอย่างแล้วช่วงนี้มีโปรโมชั่นช่วงบ่ายเขามี Hot Price นะครับก็ช่วงบ่ายสามโมงจนถึงหนึ่งทุ่มก็มีอาหารจานเด็ดนะครับ อาหารจานด่วนนะครับอาหารจานร้อนในราคาแค่ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ไม่แพงเลยนะครับ ก็ในช่วงกลางวันอย่างนี้คนก็จะเยอะหน่อยนะครับ คนก็จะเต็มร้านเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นลูกค้าส่วนใหญ่ชาวต่างชาติชาวไทยนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก็ร้านมีจำนวนโต๊ะเพียงพอสำหรับท่านเสมอนะครับ ก็มาทานอาหารกลางวันนะครับ เครื่องดื่มหรือท่านจะโทรมาสั่งก่อนก็ได้นะครับ ท่านสามารถหาเบอร์ร้าน Coffee Bus เชียงใหม่หรือเชียงใหม่ Coffee Bus ได้จาก Google พิมพ์เข้าไปใน Google ท่านจะเจอเลยนะครับ